นี่นะครับ อันนี้คือเป็นหน้าเก่านะครับ อันนี้ก็คือปีหนึ่งเหมือนกัน
ตัดจนถึงเลย
<laughs> คือไม่เอาแล้ว ตัดทิ้งไปเรื่อยๆ ดูไปเรื่อยๆ
ใช่
อืมอันวันนี้คือไหลมาแล้วนะครับ อ่ะ จะดูตรงไหน เอาดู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  อืม อืม อ่ะ
เลยอะทีนี้
มันแตกต่างตอนตอนนี้มันก็มีน้ำยางซึมออกมามั่งเลย
ครับ
เมื่อก่อนน้ำยางมันจะไม่มีเลย เหมือนตัดตอนนุนนะ
อ่ะ
ครับ
มันตัดต้นนุ่น คือไม่มีเลยนะครับ
ครับ
ครับกราบสวัสดีพี่น้องเกษตรกรชาวสวนยางนะครับ วันนี้พบกันกับพ่อหมอเกษตรเช่นเคย เราจะมาติดตามแปลงของจังหวัดสุราษฎร์นะครับ ที่ได้มาทำแก้ปัญหาเรื่องยางหน้าตายนึ่งนะครับ น้ำยางไหลน้อยน้ำยางไม่ไหลนะครับ ตรงนี้เราจะไปถามเจ้าของสวนกันดูว่า ลักษณะแบบนี้มันเป็นมานานหรือยังนะครับ แล้วเจ้าของสวนชื่ออะไรนะครับ อยู่บ้านไหนอำเภออะไรไปถามดูครับมานะครับ เชิญสวัสดีครับสวัสดีครับอ่ะขออนุญาตแนะนำตัวหน่อยชื่ออะไรอยู่บ้านไหนจังหวัดไหนครับ
เออชื่อชื่อจริงคือชื่อจันยากันแก้ว
ครับผม
ชื่อเล่นก็เรียกว่าอน อนอ้น
อ้น
อ่า
ครับผม <laughs> ที่จริงชื่อกัญญา
จันยา
จันยา
อ่า
จันแก้ว
กันแก้ว
กันแก้วนะครับอ่ะอยู่นี่อยู่บ้านไหนตำบลไหนครับ
อยู่หมู่สิบสอง
อ่า
ตำบลบ้านสดิษ
ครับผมอำเภอ
เชียนซา
อำเภอเคียนซาจังหวัด
สุราษฎร์
สุราษฎร์ธานีนะครับมาวันนี้นะครับเราได้มานะครับ ตรงที่อำเภอเคียนซาจังหวัดสุราษฎร์มาปัญหาเหล่านี้ปัญหาที่ว่ายางตายนึ่งมันเป็นยังไง น้ำยางไหลไหมแต่
น้ำยาง น้ำน้ำยางไม่เลยน้ำยางไม่มี
หายไปเลย คือเหมือนกรีดกับเปลือกไม้นี่แหละครับ
ใช่เหมือนปีต้นนู้นเลย
เหมือนกรีดต้นนุ่น คือมันจะเนื้อมันจะขาวใช่ไหมมันหายไปมันมัน
มันมันไม่มีน้ำยางมันมันมันไม่เลยเลย
แดงแดง อืมนะครับเขามาทำไว้เนี่ยกี่วันที่มาทำ
ที่มาว่านปุ้ยใช่ไหม
ใช่
สิบอ๋อเดือนหนึ่งเดือน
หนึ่งเดือนนะครับกับสองวันใช่ไหมวันนี้วันที่ยี่สิบหก
ครับ ครับ
มาทำไว้ของเดือนที่แล้ววันที่ยี่สิบสี่นะครับไปเราจะไปดูกันว่าที่บอกว่าปัญหาเลยนะมันไม่ไหล มันไม่มีน้ำยาง
ครับ ครับ
อ่ะเราจะไปดูกันว่าสิบต้นวันนี้มันจะมีน้ำยางให้เห็นไหมไปไปดูกัน ต้นที่หนึ่งครับต้นนี้อ่ะดูครับตรงไหนก็เลือกเลย นี่เป็นต้นแรกเนาะ
ครับ
คือลอกหน้าให้ดูใช่ไหมครับ
ครับ
ปกติเรา เราตัดกี่เช้าครับถึงจะเห็นถึงจะเต็ม
มันก็ คือถ้าขึ้นน้ำไม่มันก็ พอมีน้ำมั่ง
อ่า
แต่แต่ว่าสำเพื่อนน้ำมันจะไม่มีนะ
ถ้าซ้ำเปลือกไม่มีอ่ะลองดูครับ ดูนะครับ ดึงยาวเลย ดึงยาวเลยครับ
อันนี้นี่มันมี
อันนี้มันมีนะครับ <laughs> แต่ก่อนเป็นไง
เมื่อก่อนมันไม่มีครับ
แต่ก่อนมันไม่มี
ครับ
ถ้าขึ้นอย่างนี้มีแต่ถ้า
ครับ
ซ้ำเปลือกอย่างนี้ไม่มี
ไม่มีครับ
นี่นะครับนี่คือซ้ำเปลือกให้ดูนะครับว่ามีไหม
ครับ
วันนี้เป็นไง
อันนี้เริ่มเริ่มเริ่มจะมีมั่งนะ
เริ่มจะมีบ้างนะครับ
ครับ
มาดูต้นที่สอง แต่ก่อนไหลไหมไหลแบบนี้ไหมมันย้อยอย่างนี้
มันก็พันนี้แหละแต่มันมันมันเนี่ยประมาณ
อันนี้ตัดปีหนึ่ง
อ่า
นี่อันนี้ตัดปีหนึ่งนะครับจะเห็นประมาณนี้แต่นี้ตัดวันหนึ่ง
นี่ตั้งแต่นี่ตั้งแต่ตัดมาไม่เก็บเลย
ไม่เก็บเลยโอ้ย ไปไปดูต้นที่สาม นะครับคือสามหน้าเก่าหมดเลย
ลองลองลอง
ลองเฉยๆ นี่นะครับอันนี้คือเป็นหน้าเก่านะครับอันนี้ก็คือปีหนึ่งเหมือนกัน <laughs> คือไม่เอาแล้ว
ตัดจนถึงไง อืม
ตัดทิ้งไปเรื่อยๆดูไปเรื่อยๆ
ใช่
อืมอันวันนี้คือไหลมาแล้วนะครับ อ่ะจะดูตรงไหน เอาดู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 
ลองนะทุ่งไงนะ
ลองดูนะครับต้นที่สาม
ลองนะทุ่งไงนะ
อ่า นี่
มันก็โอ้อันนี้
มันก็ออกนะครับอ่าต้นที่สามเนาะ
ครับ
ไปไปต้นที่สี่กันฝนลงแล้วนะครับเดี๋ยว
เบิกนิ่มเดี๋ยว
อ่าเปลือกนิ่ม
เอาไปเมีย
เป็นต้นที่สี่
คนคนกรีดโคยสั้นเนี่ยเหนื่อยแหละ
อืมอันนี้คือลอกหน้าเก่าออก
นึกหน้าเก่า
อ่า เพราะว่าเรามาเปิดมีดแรกมันก็จะไม่เต็มอยู่แล้วใช่ไหม
ไม่เก่ง
ใช่ใช่ใช่
อ่าดูครับเปิดอ่ะ เป็นต้นที่สี่นะครับ อืม อืม เราเห็นอย่างนี้นะคิดว่ามันสร้างหรือยังครับนี่
น่าจะสร้างละ
เอาตรงนี้ให้หน่อย
มันกำลังสร้างไหม
มันกำลังสร้างนะเพราะว่าพักไว้เดือนเดียวใช่ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเว้นไว้
ครับ
อืม
อีกก่อน
Okay.
อืม อ่ะจะเอาตรงไหน ผ่านมาก็แวะมาดูมาดูอ่ะมาดูครับต้นที่ห้า นี่จะเป็นต้นที่ห้านะครับ ไปไปดูต่อต้นที่หกไปนะครับเห็นแล้วนะครับนี่คือซ้ำหน้าเดิมๆทุกทุกต้น อันนี้เป็นต้นที่หก ตัวนี้ใช่ไหม
ครับ
อืมไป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 ต่อนะครับอันนี้คือ
เนี่ยเนี่ยมันก็มันจะย่อยประมาณเนี้ย เนี่ยย่อยว่าเรียนสิบอินหนึ่ง
ใหญ่กว่าเหรียญสิบนิดนึง
อืม
แต่
ใช่
ถ้าวันนี้ถ้าเราเปิดแต่เช้าน่าจะเป็นถ้วยกาแฟ หรือว่าครึ่งถ้วยกาแฟก็ยังดีใช่ไหม
ไม่ มันก็ไม่แน่อันได้ถ้าได้สักถ้วยกาแฟมันก็โอเคแหละ
อืม อ่ะเปิดเลย นะครับต้นที่เจ็ด
เปิด เปิดไม่เลยนะ
ก็ได้ครับยังไงก็ได้ <laughs> จะดูว่าหน้าลองเป็นยังไงเนี่ย อ่ะ
เนี่ยจุ้งเลย
เป็นต้นที่เจ็ด นี่นะครับ เป็นต้นที่เจ็ดเนาะ
ครับ
อ่านี่นะ ก็ถอกไอ้ถากหน้าเฉยๆนะครับไม่ใช่ถอกพูดผิด <laughs> นี่นะครับเราจะรู้ว่ามันถึงนี่ยังโอ้ยังไม่ถึงนะครับเหลือนะครับ นี่เนาะ ก็จะเห็นประมาณนี้ใช่ไหมครับอันนี้เป็นต้นที่เจ็ด
ครับนี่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 มันมันย่อยเนี่ยมันโอ้กันเนี่ย
อ่า อันนี้เป็นต้นที่แปดนะครับตัวนี้ นี่นะครับจะประมาณนี้เนาะ อืม
อืมนี่ก็ออกใช้ได้แล้ว
เป็นไง
ใช้ได้แล้วแบบนี้มัน เมื่อก่อนนี้ไม่ออกเลย
อืมนะครับอ่ะเป็นต้นที่แปดจะประมาณนี้ อ่านี่ไหลลงมาแล้ว แต่ก่อนบอกไม่มีไหลเลยใช่ไหมครับนี่น้ำยางนะมันจะข้นเปอร์เซ็นต์น่าจะดี เก้าตัวนี้ อ่ะตรงไหน
อันนี้ล่อจนไม่มีที่ล่อแล้ว
ล่อหมดแล้วเนี่ยแกนถึงแกนหมดแล้ว <laughs> ถึงแกนหมดแล้วเปลือกก็ทะลุเลย นี่นะครับ นี่เปิดหน้าเดิมลอกออกเนาะจากที่ว่า มันไม่มีคือซึมออกมาเฉยๆใช่ไหม
ใช่
มันมันไม่ไหลอย่างนี้
ใช่
อืม นี่นะครับก็คือจะออกมาแล้วก็ไหลอยู่นะ
คือล่อหมดเลยอ่ะ
อืมนี่นะครับ อ่ะมาดูต้นที่สิบนะครับต้นสุดท้าย อืมอืมอ่ะ
พักเลยอะทีนี้
นี่ครับ <laughs> ต้นที่สิบนะครับ วันนี้นะครับเราทำทั้งหมดครบสิบต้นเป็นไงมั่งกับตอนที่ยังไม่ใส่ของพ่อหมอเกษตรเนี่ย แล้วมาใส่เนี่ยมันแตกต่างกันยังไงครับ
มันแตกต่างตอนตอนนี้มันก็มีน้ำยางซึมออกมามั่งเลย
ครับ
เมื่อก่อนน้ำยางมันจะไม่มีเลย เหมือนตัดตอนนุนนะ
อ่า
ครับ
มันตัดต้นนุ่นคือไม่มีเลยนะครับ
ครับ
อ่ะวันนี้นะครับใครไม่เชื่อนะครับว่าผมมายืนของแปลงนี้จริงหรือเปล่าเนี่ยให้โทรถามพี่ก็ได้ที่เบอร์อะไรพี่
พี่จำเบอร์ตัวเองไม่จะได้
พี่จำได้ไหมเบอร์อะไรเดี๋ยว
ศูนย์แปดแปด
อ่า
แปดสองสามสองศูนย์หกห้า
อ่านะครับโทรมาสอบถามได้เนาะถ้าใครไม่เชื่อว่าพ่อหมอลงมาพื้นที่นี้จริงไหมแล้วก็ได้มาทำแปลงที่มันหน้าตายจริงไหมใช่ไหมครับ
ครับ
อ่าโทรมาสอบถามได้นะครับว่ามันออกไหมปัญหาเหล่านี้เนี่ยคิดว่าแก้ได้ไหมแต่ก่อน คิดว่ามีทางแก้ไหม
มีทางแกก็คุ้นอย่างเดียว
<laughs> มีทางแก้คือขายต้นโค่นอย่างเดียว เผาถ่านไปเลยนะครับอ่ะวันนี้นะครับเราทั้งสามคนนะครับก็ได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ยางนะครับปัญหาต้นยางหน้าตายสามารถแก้ไขปัญหาได้ใช่ไหมครับ
ครับ
อย่าปล่อยให้ยืนต้นตายเฉยๆโดยที่ไม่มีประโยชน์นะครับเราเดินตัดไปมันก็ข้ามไปมันก็เหนื่อย ถึงจะเป็นยืนมองเฉยๆบานบานปุ๋ยไปก็กินปุ๋ยเฉยๆ
ใจ ครับ
ใช่ไหมครับ
นี่ก็เลยตัดกันแกฮะง่ายโจนี่มันเบียแกง่ายโจนี่คือไม่เก็บเลย ไม่เก็บแล้ว ตัดตัดทิ้งเลยอ่ะ
แต่ทิ้งไปงั้นแหละไม่ไม่นี่หรอกอ่ะวันนี้นะครับถ้าร้อยคะแนนให้กี่คะแนน
ใช่ ถ้าร้อยคะแนนก็ให้เอาแปดสิบห้าคะแนน
เอาแปดสิบห้าคะแนน
เอาแปดสิบห้าคะแนนนะครับอีกสิบห้าคะแนนรอดูอีกสักพักหนึ่งนะครับอ่าใช่ครับวันนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องยางหน้าตายนะครับน้ำยางไม่ไหลน้ำยางไหลน้อยยางตายนึ่งเนี่ยปรึกษาพ่อหมอได้ที่เพจนะครับ
รอดู โอ้
พ่อหมอเกษตรนะครับ
เดี๋ยวดู ลาดด้วยเราไม่ได้ใส่เม็ด
ถ้าเข้าไป อ๋อไม่เป็นไร <laughs> ผมใจอยู่ Facebook YouTube นะครับพิมพ์เข้าไปเลยคำว่าพ่อหมอเกษตรพร้อมลงทุกพื้นที่ทุกจังหวัดทุกภูมิภาคนะครับ แก้ปัญหาให้อย่าลืมนะครับวันนี้นะครับตามที่คุยไปเลยแล้วก็ตามที่ชมในคลิปนะครับว่า ของเราทำมาสิบต้นมันเป็นยังไงดูในนั้นแล้วก็ไม่เชื่อโทรถามพี่ก็ได้เลยเนาะ
ครับ
วันนี้เราสามคนก็กล่าวคำว่าสวัสดีครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ครับครับ
สวัสดีครับ